ผักกาดเฮียน
โอ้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  ผมลืม
<laughs> รู้จักไหมผักกาดเฮียน
เคยเคยปลูกอยู่ครับ
เออเคยปลูกที่รัฐเวกัส ผักกาดเฮียน
ลัดธงไปหนี
รัฐตรงไปเลยบ่ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องปอกปลายสุภูสุขคนครับพี่น้องครับฮะ
ครับ
กับบรรยากาศเศร้าๆครับ มีอะไรกินบ้างเนี่ยกินเขาวซื้อเลยพี่น้อง อีสาน บ้านเฮา
นี่ ที่เด็ด
นี่เอาใกล้ๆเหมือนกันนะ
ปนปลาเข็งปนปลาเข็ง
ปนปน เห็นอยู่ไหมครับพี่น้อง
ปลาควันนะครับปลาเข็งนี่ไปหากับอีบุตรหมู่บ้าน
ไปหามาบ่ ที่เด็ดครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรวุฒิกาฬสินธุ์
หน่อไม้
โอ้นอไม่
ต้มผัก
ภาษาอังกฤษภาษา
สวย
ภาษาอังกฤษ orange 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 อะไร
เอาเล่นผัก
เน้นผัก
เนี่ย เอียงนี่
ผัดไข่นี่เจ้าบ้องเจ้าบ้อง
แกบอง นี่คืออะไร
อันนี้ปนปนปลากระป๋อง
ปนปลากระป๋องครับ
ยำปลากระป๋อง
นี่ปนปลาเค็งเนาะ
ปนปลาเข็งครับ
ปนปลาเค็งปลาขวัญนะครับเนาะ
ปลาขอนปลาขอน
แล้วก็ผักเราครับมีอะไรมั่งดูหมูสมม้อครับผักกาดหิน ผักกาดจ้อน ลวก
บักบวบ
บวบอืด
นี่คือ
ทอดไข่
ไข่ทอด
นี่ครับอาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับของไม่ครับ
แล้วก็เป็นสีนี่
หอมหอม
ทอดไข่
นี่เบอร์พี่ปูทอด
เขาทอดแบบ original
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไหมครับ
ผมทอดก็เป็นสีดำ
ทอดแบบไฟอ่อนๆ เพื่อการเสียเวลาครับอ้าว
อ่ะ
ยัด กี่เราว่าตายแม่งอย่างละ
เอาจังสีวะ
คำใหญ่เลย
บ่ได้แล้ว
ครับพี่น้องครับ
มาครับมาครับกินน้ำกันครับ
มามาครับพี่น้อง
สมหม้อนะส่วนครับบักสมหม้อบานเท่าครับ
คุย หลายบ่ต้องจำนะครับ
คุยเลยครับ
คุยเอา
คนเท่าไหร่ อืม อืม
ถ้าจำเขาชี้ไง
อืม
เราต้องคุย
อืม
มันมันนะ
อืม
ปลาเข็งยำปลาขอน
ครับมากาดหินครับพี่น้องครับ สีเลย
กัดบ่ได้ใส่นี่เขาเรา
ไม่ต้อง
อืมผมนี่เด้อ
นะครับ อืม อืม
ครับ
อืม
เจ้าก็ดี อืม
แจ่วกะปิบ่เนี่ย
แม่นครับเจ้ากะปิ
เจ้า แซ่บ
ครับ
หวาน
ส้มหมอ
หวานดี
บัวฝาด กินมาจากล่างบ้าน อืมนี่เจียวเสียบเจียวดองเสียบ
ผมก็ดองแซ่บเลย
อืม เวลาจำปนให้ถูกวิธีนะครับเนาะเวลากินปน
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเป็นหลุมเป็นหลุม
ลงกับโบครับ ตากเอาเลยพี่น้อง
สมมอนสมไปลอย
สมไปเลย
เป็นไปด้วย
นี่ครับมันจะเข้ากันนะ อืม
มันมันก็จะลงหลองพอดีนะ
ที่สมเข้ากันกับป่น
อืม
ไปลอย
ไปด้วยนี่แปลภาษากลางว่าไง มีคนมี เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาอยู่แปลว่าแซ่บอีหลี
หรือว่า
ไปด้วย
อืม
ผมไปเลย
เรื่อง
คำว่าไปเลยใช้ได้กับทุกสถานการณ์
นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น
หวานปุยรวย
ไม่ว่าจะเป็นส้มปุยรวย
ครับขมปุยรวย
ขมปุยรวย
ครับ
หวานปุยรวยแล้วก็เมาดิ เมาปุยรวยอยู่
เมาไปด้วย
ขมปุยรวย
โอ้ยตัวครับ เราครับ แจกเราวันให้หนู กินในเงี้ยวที่ส่ง
เอาแต่เสาร์
ลง จีประจานแม่ใช่ป่ะล่ะ
เพิ่นคนถังบ่พอเราเนี่ย
สวยดี
มันเย็บเรียนน้ำมือขึ้นไป
เราก็มามาเรียกปากพี่น้อง ทำสัญญาที่หาดใหญ่ ว่าจะเช่ากิน
หายแล้วมันหายแล้วหายไปกับน้ำทะเล
ยังเว้น แต่จะไปถือซาพี่บาครับ เงินบา ดูแลกันไป
ส่งไปกันกับมัน
ดูแลกันไปครับพี่น้องครับ ไม่ชอบอะไรหรอกอยากตอก
เหมือนเดิม
ไปรวยคือเก่าครับ
เหมือนเดิมตั้งมันไปรวยก็มาไปรวยกัน กินข้าวดีกว่ามั้ง
มาถึงกำลังใครเนาะอยู่เนาะ
ครับ
หืม
บวกเดียวได้เหมือนกัน
หมดแล้วบ่
วันนี้มีไม้เด็ด
อืมทำไมดี นี่ครับเป็นส่วนเลย คนเท่าไหร่ ตรงเว้นที่บวช
บน
อืม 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 อากาศเย็นพี่น้อง
รู้สีประเดี๋ยวจานวุฒิ
อื ม
ว้า
ต้นผัก
เอาเล่นผัก
ต้นผัก
เข็มไปรวย
หืม
เข็มไปรวย
อะไร
อะไรเข้ม
ประเดี๋ยวเข้มไปเลยครับ
เดี๋ยว ซ้อมกันครับพี่น้องครับ
ป่นปลาขอนบ่
งั้นครับ
อืม
มันปลาเค็งหรอกูบอกว่า
ป่นปลาขอนปลาเข็ง
ป่นปลาเข็ง ป่นปลาเข็งภาษาอังกฤษว่าไงวุฒิกาฬสินธุ์ ป่นปลาเข็งภาษาอังกฤษ แนบบิดถูไว้
<laughs>
อืม
ฟิตจุ้ยฟิตจุ้ยแปลว่าคันแปลว่ายังนะเพราะว่า ตีแหลกๆ
ฟิต
ฟิตป่น
จุ้ยจุ้ยอ่ะ
โอ้ฟิตปวด
ฟิตปนพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าเขียนภาษาอังกฤษยังไม่รู้
ฟิตปนมาจัน
อ่าหมอด็อกเตอร์อ่าอะไรนะ หมอหมอ
ถูกไหม
หมอภาษาอังกฤษ
ด็อกเตอร์
อืม
Fish doctor ปน
อืม
โอ้โหไม่เอ่ยอย่างปลาเข็งภาษาอังกฤษ แต่ว่าตระกูลมีหนวดนะปลาดุกปลาสวายปลาบึก
ฟิต ฟิตด็อกเตอร์ป่น
ฟิต
ตัวแนว
พี่ก็บ่นบ่
ปลากดค้างไปยัง
อืม
ฝรั่งก็เอิ้น catfish เด้ปลามีหนวดเอิ้น catfish เบิดเลยเออ
แคทแมว
cat แมวแปลกอยู่
พูดไปใส่
อืม
อะไร
เอาแล้วฉันถามหาเธอเหรอ
มองกากๆนั่งคือยิบอยู่นี่ แล้วมองกินของกินน้ำอยู่
เอาดิ
สวัสดีค่ะ
อย่าลง
ฟิตคอนปน
ก็กำลังสอนภาษาอังกฤษกันอยู่เนี่ย
ถามอยู่ เราจะมาใส่เนี่ยวะ
ใครยัง
เครื่องไม้ลูกได้ไหม
ภาษาอังกฤษวันละคำ
มาใส่ไปเถอะ ไม่ใส่คนกินเขา
แช่ในไหนพี่โจ้ในห้องมีแมสไหมมีเหลือไหม
ในรถไม่ได้ล็อกเลยพี่ลิน
เอาอย่างที่มือคอครับ
พี่ลิน
แต่ตายเขา
แสดงว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เก็บเหล้าใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ไม่
เอ๊ะผมหาว่าพ่อ
เก็บเหล้าแต่ไม่เก็บเงิน
ผมวางเงินไปทั่วทีมทั่วแดนเราไปเบิดละ
ไปขอน้องสาว
เหรียญน้ำมันเนี่ยเก็บไปเบิดเราไปขอไปขอได้บ่นี่บอกไปบัว
อยู่รถอยู่รถ
ไปขอจ่าโทน
ขอจะทน
คนละเศร้าบาทเศร้าบาทไอ้ขวดนึงพอดี
ของผมของผมมีเศร้ากว่าบาทอยู่มั้งวางอยู่ไหน
นั่งกิน
ไฟก็ไม่ปิดนะเมื่อคืนน่ะใครอ่ะ
เก้าบาทอยู่
อะไร
บุตรกระสินกินเขาเขาที่หลังผมบอกแล้วว่าให้ให้เหลือไว้เฉพาะให้เรานอนฮิปพี
ทำไมถึงโยนความผิดให้กันเหรอ
อืม
เออ
ไม่ได้โยนไม่ได้โยนค่ะ จริงๆใช่ไหมพี่วุฒิ
ดูออกดูว่า
ไฟไม่พอ
ผมบอกว่าให้ปิดไฟดวงหนึ่งเหลือดวงหนึ่ง
ดูออก
ให้พี่กินข้าวกับเป๊กกี้น่ะ
อืมนะ
ผมบอกผมเข้าก่อน
เสียบคือเก่าพี่น้อง
อืม อืม ตัว
พี่หมอไม่กินข้าวเหรอคะสามคนแล้วเนี่ย
มามา แป๊บเดียวคุณบังเกียงมีใคร
อ่า กุญแจรถมอเตอร์ไซค์นี่เนี่ย
อืม เอาละครับผม
รถก็กี่ล้านแล้วอ่ะ
นี่ก็เอื้อนอะไร เมื่อกี้ถึงเอื้อนประกาศเลย
กาดเขียว
ประกาศเลยประกาศเดียวโอ้แม่น
โอ้เขาขับจะเสาแล้ว
อยากต้มตุ้ง
เขาเอื้อน
ผักกาดดอก
ประกาศจ้อน
เอาจน
กระจ้อน
ประกาศจ้อน
ครับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
ผักกระจอน
ประกาศจ้อน ประกาศจ้อน
สำเนียงต้อง
โอ้ย มันต้องออกกระจอน
ครับครับ
ประกาศจ้อน
ครับครับ
โอ้นะครับประกาศจ้อนนะครับเนาะ
ทำไมไม่เห็นพี่โจ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอีกอันนี้ประกาศจ้อน
ให้ดาราสำคัญเขาพอพอละ
อันนี้คือประกาศอะไร
กัน
ภาษาภาษาอังกฤษ ประกาศเฮียน
โอ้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  ผมลืม
รู้จักไหมประกาศเฮียน
เคยเคยปลูกอยู่ครับ
เออเคยปลูกที่รัฐเวกัส ประกาศเฮียนนะครับ
ลัดธงไปหนี
รัฐทงไปได้บ่ อันนี้ภาษาอังกฤษว่าไงครับ ภาษาอังกฤษ สมอ
ครับ ประมาณนี้
มาเลย มาเรียนกูเลย
กินมาเนี่ยกินมาเนี่ย
เพราะอยู่ต่างประเทศไม่มีนะครับ
หืม ไม่มีเหรอ
ต่างประเทศครับไม่มี
พี่วุฒิเรียนรุ่นพี่เราเรียนรัฐเดียวกัน
ครับ
รับไหน
รัฐคงราคาไปเรื่อย
รัตงรัฐาไปบ่
เพราะตอนอยู่ต่างประเทศไม่ไม่มี อันนี้ครับ
อืม
ครับ
ยังไม่เกิด
ไม่มีสมอ
ครับ
ออเรน ออเรนหม้อ
ครับ เดี๋ยว
หม้อ ภาษาอังกฤษมัธยมอะไรนะเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษหม้อ
พัดพอดเนี่ย
พัด
พอดไปว่าหมอ
ออเรนออเรนพอดเลย
อยู่
เล่นพอด
ต่างประเทศมีผลไม้อะไรนะ
เล่นพัด
สมอ
สมอ
ผลไม้อะไร
ไม่
อยู่ต่างประเทศผลไม้อะไรนะ
ที่ที่ที่รู้จักนะก็จะมีผีป่วนนะ
ที่เราไปแบบ
อืมดีว่ะ
ที่ผีป่วน
ที่ที่เราไปอยู่
พี่เคยกินไหม
วดวดวด
ต้องแรงต้องแรง
ตรงแมงโอ้
ต้องแรง
โอ้ต้องแรง
กระทกโลก
อืม
แล้วก็บักกระทกโลกแล้วก็บักคันจ้อง
ครับ
ที่ที่เรากินประจำเนาะ
ครับที่ไปเอกพาไป
รัดรัดไปเหมือนกัน
ครับ
รัดเดียวกันนะ รัดหวยรัดรัดไปตัวทีไปพ่อมาต้องแรง
ต้องแรง อยากพวกเขาพี่น้อง กินไปม่วนไป
โอ้แสดงว่าเป็นขึ้นมาบนวนหาเหล่าไว้เนาะ
อืม ไม่ว่า
หิวกันเลยบ้านมาคนถังนี่ครับมันมายั่งเลย
เฮ้ย
มันแม่นเลย
เฮ้ยเฮ้ย อืมอร่อย
จับก็
ครับ โอ้หวานดี ผักกาดจ้อน
กาหิน แต่กับคนเออเบิ่งบ่กินนะจะเอาซ้อนเลยวะ มันกินเมียง
สุดยอดนะ
เมียงป่นบ่
ปลาแดกตัวใหญ่เหลือแต่กลางเนาะ หีดเอาเลยหีดน้ำกลางเนื้อไว้ยัง โอ้ยซอยผักหอมใส่หน่อยเนาะกูเนาะ ผักหอมต้องหลาย
เจอครับพี่น้อง ฮะนี่นะครับ
ผมใส่
ขอสอบครับขอสอบ มาทำยังไงครับยิ้มล่ะ เวลาพักจากพี่น้องไปก่อนไม่กินข้าวอ่างงา อยากบอกปนนี่ปนไปเก่งไม่ใครอ่ะอืม เอา คลิปนี้ลากันพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินข้าวใหญ่ไรก็อยากอายเพื่อนเนาะยัน
อืมอืมเดี๋ยวไอ้คนนี้ทำเนี่ยนะ ถ้ามาได้จำมาเรียบกวาบเลย
มันมันป่ามันไข่หน่อยผมก็เลยเอาไข่หน่อยใส่
ใครไกลใจ
ครับไข่มันไหล
สวัสดี
โอ้ย
ว่าอีก
<laughs>